ดูบ้านสวนยายรัต จะน่าอยู่ขนาดไหนนะครับ ร่มรื่นดีไหม นี่เป็นประตูทางเข้า ทางเข้าบ้านครับ มารอบๆรั้วหน้าบ้าน รั้วหน้าบ้าน ครับ หน้าบ้าน เป็น อุโมงค์ต้นไม้ ครับ ฝั่งนี้ ประตูเข้าบ้าน แล้วก็ที่จะยาวไปโน่นนะครับ มันที่ตัดหญ้าสุดนั่นแหละครับ สุดที่เขตเขาไถพอดี ตรงข้ามกับรอยไถพอดี รถกำลังวิ่งมา ครับ นะครับ บริเวณหน้าบ้านกำลังตัดหญ้าใหม่ๆ ครับ จะเดิน เข้าไปชม ในสวนครับ ดูทางเข้า ต้นยางนาไว้ สองข้างประตู สองข้าง มาฝั่งนี้ก็จะเป็น เนิน ต้นดอกปีบ ครับ ต้นดอกปีบ เวนี้ก็ จะเป็น สนามจอดรถ ครับ น้ำตกก็ น้ำตกโซลาร์เซลล์ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ อันนี้สวนก็ปลูกต้น กล้วย ผลไม้ไว้กิน ก็กำลังปรับปรุงนะครับพื้นที่ อันนี้ปลูก อันนี้ปลูก ไม้พะยูง ยูงไทยพะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามนะครับ นี่ก็ได้ตั้งแต่ปี หก หกถึงหกปีแล้วครับหกปีแล้ว สิงหานี่ก็หกปีครบหกปีห้าปีกว่า นี่เป็นต้น มะขามป้อม ครับ นี่ก็จะเป็นเป็น บริเวณบ้าน เนื้อที่บ้านหนึ่งไร่ ส่วนที่ปลูกต้นไม้ใหญ่ก็สี่ไร่ รวมเป็นห้าไร่ ใหญ่ อนุรักษ์สัตว์ป่ากระรอกกระแตนกมีหลายชนิด เป็นซุ้ม นั่งเล่นยังไม่มี ยังไม่เสร็จดีเรียบร้อยดี บ้านก็ เป็นบ้านไม้สัก กำลังทำ เป็นที่นั่งเล่น นะเรือนต้นไม้ เรือนต้นไม้ สำหรับนั่ง เล่น กินข้าวกินอะไรกัน เพื่อนฝูงมา ลูกหลานมา ตูก็ยังไม่ดี บันไดโค้งหน่อยนึง ตูก็ยังไม่เสร็จอะไรมาล็อก เรือนต้นไม้ ตรงนี้ขึ้นมาอยู่บนเรือนต้นไม้นะครับ แล้วก็จะมี เลี้ยงนกหงส์หยกไว้ดูเล่นสวยงาม ครับ นกหงส์หยก เสียงนกติ๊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 ก นี่ก็จะเป็นสวนป่า ไม้พยูง เกือบหกปีแล้วไม้ปลูกไว้เกือบหกปีแล้ว เป็นร่มเงาให้สัตว์ได้มาอยู่อาศัย บ้านสวนยายรัต ก็ร่มรื่นดีนะครับ นี่ของก็ยังเก็บไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย เออนั่นจะเห็นรังนกเขาเลยนะครับอยู่ตรง ใบไม้แห้ง ซูมให้ดู เห็นไหมครับ นกเขา กำลังฟักไข่อยู่ มองเห็นแต่หัว กิ่งไม้แห้ง หัวนกเขา สนามนั่งเล่น บ้านไม้ ปีกไม้ ที่นั่งเล่น ติดโซลาร์เซลล์ ตอนกลางคืน จะได้มีไฟ โอเค